พรรคเพื่อไทยเราเนี่ยเน้นหนักและจุดที่แตกต่างกับพรรคอื่น คือเราเน้นการสร้างรายได้ของประชาชน Real Politics is about economic แปลว่าการเมืองที่แท้จริงคือการทำให้ประชาชนเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นหลักนี้เรายึดมาโดยตลอด ความเข้มแข็งของเราในได้เรื่องของความนิยมมาตลอดคือสิ่งนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเราไม่ได้เพิ่งเสนอเรื่องนี้ เมื่อเดือนตุลาคมเนี่ยนะครับในห้องนี้เราเป็นคนเสนอทั้งชุดเลยนะครับที่เข้ามาว่าหารายได้ เดือนธันวาคม กลัวเขาลอกเราก็ค่อยปล่อยนะฮะคุณอุ๊งอิ๊งก็ประกาศเรื่องของเป้าหมายคือ GDP 5% ค่าจ้างแรงงานขั้นต่ำขึ้นที่ 600 ปริญญาตรี 25,000 วันนั้นก็เริ่มตื่นเต้นแล้ว ในที่สุดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นแพ็กเกจรวมของการหารายได้ การที่จะสร้างรายได้ให้เกิด 5% มันไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวใดตัวหนึ่ง เราต้องดูทุก sector ทำไมเราถึงต้องทำโครงการที่เกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าดิจิทัลแล้วก็เติมเงินให้ เพราะว่าประเทศไทยเราใน 8 ปีที่ผ่านมาเราล้าหลังมากนะครับแล้วถดถอยด้วยเศรษฐกิจมีปัญหาแต่ว่าค่าใช้จ่ายมันเติมโตขึ้นตลอดเวลา ง่ายๆขีดเส้นนะครับในวันนี้เนี่ยรัฐบาลอาจจะอ้างเรื่องโควิด แต่หลังจากที่โควิดเนี่ยเราไล่ดูประเทศในอาเซียนที่ทุกอย่างนี่ใกล้เคียงกันใน 10 ประเทศเนี่ยเราอยู่อันดับท้ายๆนะครับของการเติบโตทางเศรษฐกิจของหนี้ครัวเรือนมากที่สุด นะครับการถดถอยทางเศรษฐกิจเขาให้เกรดมาเลยว่าเป็นประเทศเกือบสุดท้าย ประชาชนไทยสัมผัสได้เนื่องจากค่าใช้จ่ายมันขึ้นแต่รายได้ไม่พอค่าใช้จ่าย ถ้าเปรียบแล้วเนี่ยโดยเฉพาะคนยากจนก็จะเหมือนกับกำลังจะจมน้ำนะครับก็จะสามารถจมน้ำและหายใจเพียงแค่จมูกและทอนค่อยพยักหน้า วันนี้เราต้องแก้ด้วยยาแรง หรือภาษาที่ในพรรคเราใช้ก็คือต้องคล้ายๆกับว่าต้องชุบชีวิตกระตุ้นแบบกระตุ้นหัวใจละ ประชาชนเปรียบเหมือนคนไข้ใน ICU ก็ต้องกระตุ้นหัวใจกันให้ฟิตกลับขึ้นมาใหม่ เราก็เหมือนกับโยนห่วงให้เขาลอยน้ำขึ้นหายใจพ้นน้ำแล้วก็หายพักเหนื่อยแล้วว่ายน้ำต่อไปให้ถึงฝั่ง เพราะฉะนั้นการที่เขาจะได้รายได้ที่ตะกี้ผมเรียนให้ทราบว่าเรามีแพ็กเกจที่สร้างรายได้ทั้งชุดนะครับสร้างรายได้ทั้งชุดเนี่ยใช้เวลานิดหนึ่งเบื้องต้นนะครับเพื่อเป็นรัฐบาลเนี่ยเราจะต้องมีมาตรการระยะสั้นเข้าไปกระตุ้นเศรษฐกิจ การกระตุ้นดังกล่าวเนี่ยนะครับถ้าใส่หยอดเป็นทีละนิดเหมือนหยอดน้ำข้าวต้มเนี่ยคนไข้ก็จะตายผ่อนส่ง เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ให้เป็นกอบเป็นกำนะครับเพราะเราบริหารในเรื่องของการเงินต่างๆเนี่ยเก่ง เราก็สามารถที่จะให้ประชาชนได้ประโยชน์เต็มที่ ประกอบกับว่าเรามีความเข้าใจในเรื่องของเทคโนโลยีดี เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดในเรื่องของโลกดิจิทัลขณะนี้ที่เอามาใช้ได้ก็คือบล็อกเชน ทำไมถึงเป็นบล็อกเชนก็บล็อกเชนนี่มันสามารถกำหนดเงื่อนไขได้ เรื่องนี้เราเจตนาต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเร็ว เรื่องนี้ไม่หยิบใช้เงินธรรมดา เพราะเงินธรรมดาถูกเปลี่ยนมือไปหรือไปใช้จ่ายอะไรเรา control ไม่ได้เลย ถ้าเราใช้ บล็อกเชนเข้ามาเราจะเป็นเงินสกุลใหม่ที่ออกเราเรียกว่าเหรียญโทเค็น โทเค็นนี้มันสามารถกำหนดเงื่อนไขได้ว่าคุณให้ใคร แล้วคนคนนั้นจะใช้อย่างไร แล้วใช้แล้วเราเก็บภาษีได้ด้วย เพราะนั้นมันจะมี 3 ต่อ เม็ดเงินที่ให้คือ 10,000 บาท ครั้งเดียวนะครับ ใช้ได้ใน 6 เดือน คนที่ได้ประโยชน์คือคนที่ปริ่มน้ำ รายได้ของเขาเงิน 10,000 บาท ถ้าเทียบกับรายได้ของเขาแล้วเนี่ยนะครับ ถ้ามันเยอะ ก็จะได้ประโยชน์เยอะ โดยเฉพาะคนที่ยากจน คนที่ร่ำรวยก็คือกลายเป็นเพิ่มเงินในการบริโภค การเพิ่มเงินบริโภคไม่ได้เสียหายนะครับ เพิ่มเงินการบริโภคก็ทำให้ ร้านค้าขายของได้เพิ่มขึ้น โรงงานผลิตของได้เพิ่มขึ้น จ้างงานได้เพิ่มขึ้น และเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้นได้เช่นกัน แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราสนใจคือการสร้างรายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์นะครับ ผมคิดว่าประชาชนตัดสินใจเป็นเลือกทางเลือกตัวเองเป็น ดังนั้นการที่ไปให้ 10,000 บาทเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์สูงสุดตรงไปตรงมาคือยิ่งจนมากยิ่งได้ประโยชน์มาก นั่นคือต่อชีวิตเขานะครับ มาตรการนี้คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น นะครับ เพื่อให้เกิดการใช้จ่ายได้โดยเร็ว เพื่อให้มีชีวิตการใช้จ่ายนี้เพื่อให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ดี และใช้จ่ายเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปใช้ในการสร้างปัจจัยในการหาทำมาหากินนะครับ หรือว่าเพิ่มเครื่องมือในการผลิต ยกตัวอย่างเกษตรกรเป็นต้น เกษตรกรนี่มีรายได้น้อยนะครับ กว่าจะได้ก็ที่ปลายปี แต่ถ้าเราให้เงินก้อนนี้ไป สมมติในครอบครัวมี 3 คนก็ได้ 30,000 บาท เขาไปซื้อไปใช้ไม่ต้องไปกู้เงินใครแล้ว เขาก็เอาเงินตัวนี้นะไปเป็นต้นทุนในการผลิต มาตรการนี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ หากแต่เป็นส่วนประกอบที่จะถูกทำให้ถาวรด้วยมาตรการอื่นๆที่เล่าให้ฟัง เรื่องต่างๆล้วนแล้วแต่มีความเสี่ยงแต่คุณต้องคิดเขาเรียกว่า risk mitigation ในเชิงของทุกเรื่องนะครับ คุณคิดถึงเรื่องปัจจัยที่มีความเสี่ยงแล้วคุณจะแก้ไขมันยังไงเป็นการเริ่มต้น เพราะเราประเมินไว้แล้วว่าจะมีเรื่องใดเกิดขึ้น ไม่ใช่ไม่มีความเสี่ยงนะ มีแต่เราได้มีมาตรการในการที่จะปกป้องป้องกันไว้แล้ว ถ้าเข้าใจในหลักของปรัชญาของเราคือการรดน้ำที่ราก การที่ให้แข็งแรงตั้งแต่รากก็จะค้ำยันลำต้นและดอกใบออกผล นี่เป็นธรรมชาติ และนี่คือปรัชญาที่เราประสบความสำเร็จมาโดยตลอด เราไม่ได้ หวังพึ่งให้คนจนนะครับ แต่เราต้องการยกระดับประเทศโดยที่ให้คนจนเข้ามา รัฐได้ภาษีเพิ่มขึ้นมาดูแลกลับมาย้อนกลับมาดูแลชีวิตคนให้ได้ดีขึ้น คนที่พูดถึงสวัสดิการมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าหากว่ารัฐไม่มีเงิน ตรงกันข้ามเรากำลังหาทางสร้างเงิน